สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ อยากจะมาชวนคุยกัน เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่มีคนแชร์ไว้ใน Reddit ห้อง r Ghost Stories
ครับ สวัสดีครับ ห้องนี้มีเรื่องลึกลับเยอะเลยนะครับ น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์แปลก ๆ ที่ผู้โพสต์เขาเจอมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยค่ะ
ครับผม เริ่มยังไงครับเรื่องนี้
เรื่องมันเริ่มตอนผู้โพสต์อายุ 17 ค่ะ ตอนนั้นกำลังท้องลูกคนแรกพอดีเลย
อืม ครับ
เธอก็เล่าว่าเจอเรื่องแปลก ๆ ที่คุณหมอเขาบอกว่าเป็นอาการฝันร้ายนะคะ
Night Terrors
ครับ Night Terrors
อืม
แต่คือตัวผู้โพสต์เองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เพราะเธอบอกว่ามันไม่ใช่ฝันนะคะ มันเหมือนเห็นจริงๆอะค่ะ
อ๋อ คือจำเหตุการณ์ได้
ใช่ค่ะ เห็นเป็นผู้ชายคนเดิมเลยค่ะ ซ้ำๆหลายคืนติดกัน บางทีก็เห็นเขาอยู่ใต้เตียงแบบพยายามจะคุยด้วย แต่เธอตอบไม่ได้
โห ใต้เตียงเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วบางทีก็เห็นอยู่นอกหน้าต่างห้องนอนชั้นสอง
ชั้นสอง
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้น่าแปลกมาก เพราะหน้าต่างมันสูงค่ะ ต้องใช้บันไดปีนถึงจะขึ้นไปถึงได้
ครับ อันนี้แปลกจริงครับ แล้วเธอกลัวไหมครับ
เธอบอกว่าก็กลัวนะคะ แต่ก็แบบว่าไม่ใช่ความกลัวแบบสุดขีดอะไรขนาดนั้น
อืม น่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คือหนึ่งคือมันเกิดตอนตั้งท้องครั้งแรกสองคือลักษณะสิ่งที่เห็นมันชัดเจนนะ เป็นผู้ชายคนเดิม แล้วก็ตำแหน่งที่ปรากฏตัวนี่ มันดูเหนือจริง อย่างหน้าต่างชั้นสองเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วการที่คุณหมอบอกว่าเป็น Night Terrors แต่เจ้าตัวจำได้ แถมยังสงสัยเองอีก อันนี้ก็น่าคิดตามนะครับ ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่
นั่นสิคะ แล้วอาการพวกนี้มันก็หายไปพักใหญ่นะคะ
ครับ หายไปเลย
ค่ะ แต่พอย้ายออกมาอยู่เองแล้วก็ตั้งท้องลูกคนที่สองอาการกลับมาอีก
เอากลับมาอีกเหรอครับ ตอนท้องคนที่สองพอดีเลย
ใช่ค่ะ แต่คราวนี้เปลี่ยนไปค่ะ ไม่เหมือนเดิม
เปลี่ยนยังไงครับ
เธอจะแบบสะดุ้งตื่นกลางดึกเลยค่ะ ลืมตาโพลงเลย บางคืนก็เห็นเป็นแมงมุมเยอะมาก
แมงมุม
ค่ะ บางคืนก็เห็นเป็นคนยืนคุยกับเธอตรงช่องประตูห้องนอนที่แง้มไว้นะคะ
อ๋อ ครับครับ
คือลักษณะการตื่นการเห็นภาพมันคล้ายๆ ตอนเจอผู้ชายคนนั้นน่ะนะคะ แต่สิ่งที่เห็นมันเปลี่ยนไป
การที่มันกลับมาตอนท้องครั้งที่สองนี่ มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อมโยงกับภาวะร่างกายหรือจิตใจช่วงนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่การเปลี่ยนรูปแบบนี้ก็น่าสนใจ จากผู้ชายที่ดูเป็นตัวตนนะ มาเป็นแมงมุม ซึ่งอาจจะตีความได้หลายอย่างความกลัวความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็มีคนคุยด้วยที่ประตูอีก คือมันดูเหมือนแบบ สะท้อนความรู้สึกไม่มั่นคงหรือความเปราะบางในช่วงนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดต่อครับ
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ มีความซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับ มีอะไรอีกครับ
คือหลังจากนั้นนะคะ เธอเริ่มเห็นอะไรที่แปลกกว่าเดิมอีก คือเห็นแม่ชีค่ะ
แม่ชี
ใช่ค่ะ แม่ชีเดินเข้ามาในห้องนอนทั้งๆที่ประตูปิดอยู่ แล้วก็มายืนมองเธอที่ปลายเตียง
โห อันนี้ชัดเจนมากนะครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้แหละค่ะ คือจะเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะว่าคุณแม่ของผู้โพสต์ตอนนั้นน่ะมาเยี่ยมพอดี
ครับ
คุณแม่ยืนยันว่าเห็นแม่ชีคนนี้เหมือนกันเป๊ะเลย
ฮะ จริงเหรอครับ คุณแม่ก็เห็นด้วย
ใช่ค่ะ เห็นว่าเดินออกมาจากห้องนอนของผู้โพสต์ตรงไปที่ห้องน้ำด้วยซ้ำ
โอ้โห อันนี้เปลี่ยนเรื่องเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ คือจากเดิมที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่อาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องจิตใจเป็น night terror อย่างที่หมอว่า
ค่ะ
พอมีคนที่สองมายืนยันสิ่งเดียวกันเป๊ะๆเนี่ยคำอธิบายเดิมๆมันเริ่มไม่พอแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
มันชวนให้คิดไปถึงเรื่องอื่นเลย การรับรู้ร่วมกัน หรือมีความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่นอกเหนือจากคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เราคุ้นเคยไปเลย
ยังค่ะ ยังมีอีกนะคะ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ดิฉันว่าพีคมาก ๆ เลย
ครับ
เล่าเลยค่ะ
ครับ
คือเธอเห็นเด็กชายตัวเล็ก ๆ ค่ะ ใส่แค่ผ้าอ้อม ยืนอยู่ที่มุมห้องในอพาร์ตเมนต์ที่เธออยู่ตอนนั้น
เด็กชาย
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องมาเฉลยทีหลังนะคะ ตอนที่เธอไปรู้ข้อมูลมาว่าเคยมีเด็กชายจมน้ำเสียชีวิตในทะเลสาบที่อยู่ติดกับหลังอพาร์ตเมนต์เธอพอดี
อ๋อเหรอครับ มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริง
ค่ะ พอรู้แบบนี้ เธอก็อดสงสัยไม่ได้ไงคะ ว่าสิ่งที่เห็นกับเรื่องจริงมันอาจจะเชื่อมโยงกัน
ประเด็นเรื่องเด็กชายนี้ก็น่าสนใจมากครับ ในแง่การตีความนะ
ค่ะ ยังไงคะ
คือการที่ผู้โพสต์มารู้ข้อมูลทีหลังเนี่ย มันเหมือนสร้างความหมายย้อนหลังให้สิ่งที่เห็นทันทีเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
คำถามคือ ถ้าเกิดเธอไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนล่ะ ประสบการณ์ที่เห็นเด็กชายมันจะถูกเข้าใจไปแบบไหน
จริงด้วยค่ะ
ครับ มันสะท้อนวิธีที่คนเราพยายามจะแบบประติดประต่อเรื่องราวสร้างความเชื่อมโยง หาความหมายให้เหตุการณ์แปลกๆที่เจอ โดยเฉพาะพอมันดันไปพ้องกับข้อมูลจริงบางอย่างทีหลังพอดี
สรุปแล้ว เรื่องจากโพสต์นี้ก็เป็นลำดับเหตุการณ์ที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ นะคะ
ครับผม
มันเกิดซ้ำๆในช่วงชีวิตที่เฉพาะเจาะจงมาก คือตอนตั้งท้อง แล้วรูปแบบสิ่งที่เห็นก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ด้วยนะ จากเรื่องส่วนตัวมากๆ
ครับ
กลายมาเป็นเรื่องที่มีพยานรู้เห็นร่วมด้วย
อืม ตรงแม่ชีนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็ไปเชื่อมโยงกับประวัติของสถานที่อีก มันซับซ้อนนะคะ แต่ก็น่าติดตามมาก
ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องเล่าที่ เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ทำให้เราต้องกลับมามองเรื่องการรับรู้ความทรงจำแล้วก็วิถีที่เราประกอบสร้างความจริงขึ้นมานะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวเทียบกับข้อมูลข้างนอก หรือแม้แต่คำบอกเล่าคนอื่น ประสบการณ์ของผู้โพสต์ตั้งแต่ผู้ชายปริศนา แม่ชีที่แม่ก็เห็นด้วย ไปจนถึงเด็กชายที่อาจจะโยงกับโศกนาฏกรรมแถวนั้น มันคือภาพสะท้อนความพยายามทำความเข้าใจโลกรอบตัวเรา ที่บางทีมันก็ดูเหมือนจะมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น หรือที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้ในตอนนี้
หมาย ในเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัว แม้ว่าบางครั้ง มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญหรือเปล่า
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้เลยครับ